ก็สวัสดีนะครับสำหรับช่อง Get Kae Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการอัพ cc รถ แอล เอส นะครับ นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เป็นเสื้อ อี สี่ สีดำนะครับ อี สี่ ตัวดำ ไซส์ลูกสูบ standard ยี่สิบห้า นะครับ ห้าสิบห้าจุดสองห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็เราจะมาอัพเป็นเสื้อ อี สี่ สีขาวนะครับ เสื้อ อี สี่ สีขาว ก็จะเป็นไซส์ร้อยนะครับ ไซส์ร้อยนะครับ ก็จะมาอัพไซส์เพิ่ม cc กันนิดหน่อยนะครับ ก็มีทำไอเสียนะครับ มีทำไอเสีย มีเกา port ไอ ดี นะครับ มีเกา port ไอ ดี ให้เดินได้สะดวกนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้ยกนะครับ port ไล่ก็เกาพอให้เรียบนะครับ ก็ ไอ ดี ประมาณนี้นะครับ ไอเสียก็ประมาณนี้นะครับ ท่อน้ำเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ท่อน้ำเปลี่ยนใหม่ ก็เปลี่ยนไม่ยากครับ ท่อน้ำซื้อมาท่อละหกสิบบาท ท่อน้ำนะครับหกสิบบาท ก็ตัวเก่าก็ใช้คีมล็อกบีบแล้วก็หมุนหมุนก็ออกเลยนะครับ ส่วนตัวใหม่ก็ทากาวนะครับ เป็นกาวประเก็นนะครับ กาวสีดำของผมใช้สีดำนะครับ ก็ทาที่โคนท่อนะครับ แล้วก็สวมอัดเข้าไปนะครับ ใช้ค้อนตอกเข้าไปนะครับ ก็ใช้ไม้รองปากท่อนะครับ ถ้าใช้ค้อนเหล็กกับเหล็กนะครับ ก็จะทำให้ปากเยินได้นะครับ ใช้ไม้รองนิดนึง แล้วก็ใช้ค้อนตีไม้เข้าไปนะครับ ก็แน่นพอดีนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทำการ ประกอบกันเลยนะครับ ให้ดูฝา นะครับก็ฝาตัวนี้ ก็เป็นฝาเดิมนะครับ ฝาเดิมก็ ซอล่อง ใส่โอลิงนะครับ เป็นฝาเดิมนะครับไม่ได้ปาด นะครับก็วัดได้อยู่ที่ สิบสาม ซีซี นะครับ สิบสองจุดแปด ถึง สิบสาม ซีซี นะครับที่วัดได้ ก็ใช้กับ ลูกไซส์ร้อยนะครับ ใช้กับลูกไซส์ร้อย ก็ ค่อยมาดูกำลังอัดกันอีกทีหนึ่งว่ารอรอบไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย ครับก็ตอนนี้เราได้ถอด เสื้อ ออกมาแล้วนะครับตัว อี สี่ เสื้อสูบตัว อี สี่ สีดำนะครับ ก็ สภาพกระบอกสูบก็โอเคนะครับ ครับก็ ไอ ดี เก่านิดหน่อยครับสำหรับ ครับ สำหรับลูกยี่สิบห้านะครับ นี่นะครับลูกยี่สิบห้า นะครับไซส์ standard ห้าสิบห้าจุดสองห้า มิลนะครับ ก็ ลูก ใสนะครับ ลูกใสไม่มีร่องรอยอะไรนะครับ ก็ถอดเก็บ นะครับ ตัวนี้เอาไว้ ใส่วิ่งเทปนะครับแช่ยาวๆนะครับ แช่ยาวๆได้นะครับไม่มีปัญหาลูกเบรก นะครับ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนใส่ อี สี่ สีขาวนะครับ ตัวนี้ไม่รู้จะเป็นไงเพราะว่าลูก ใส่รอบที่แล้วเบรกไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ ก็ไปขัดลื่นมานะครับแล้วก็ซื้อลูกใส่ใหม่ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ประกอบ เสื้อสูบตัว อี สี่ สีขาวเสร็จแล้วนะครับไซส์ร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับว่าตีนลูก จะ เคกกับข้อเหวี่ยงหรือเปล่านะครับ ไซส์ร้อยน่าจะไม่เคกนะครับ นะครับลูกสูบขึ้นสุดแล้วก็ เสมอนะครับไม่ไม่สูงเกินนะครับเนื่องจาก ลูกในไซส์นะครับ นะครับก็ ใส่ประเก็นแผ่นเดียวนะครับ ประเก็นตีนเสื้อ นะครับประเก็นตีนเสื้อแผ่นเดียวเหมือนเดิมนะครับ ลูกสูบ นะครับ เสมอ กับกระบอกสูบ พอดีนะครับไม่สูงเกินนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาประกอบ ฝาสูบกันเลยนะครับ ครับก็ตอนนี้เราได้ประกอบ เสื้อและฝา สูบแล้วก็ท่อไอเสีย เป็นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ท ฟังเสียงเครื่องกันนะครับว่า จะมีเสียงอะไร แปลกปลอมไหมนะครับ ครับก็ ฟังจากเสียงแล้วนะครับ ก็ไม่มีเสียง สำหรับ เสียงแหวนเสียงลูกเคกกับข้อเหวี่ยงนะครับ ก็ ไม่มีเสียงครับ ถือว่าเครื่องยนต์เงียบดีนะครับ ก็เดี๋ยวต้องขี่รันอินกันก่อนนะครับ ยังซัดไม่ได้เดี๋ยวลูกจะเบรกนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับผู้ที่ติดตาม ช่อง Get_Kae Channel นะครับ ก็ อย่าลืม กดไลค์ให้ทุกคลิปนะครับ แล้วสำหรับผู้ที่ดูใหม่นะครับ ก็กด ติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมดูในช่อง Get_Kae Channel นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe กด ติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่ง ด้วยให้ด้วยนะครับ ไว้แจ้งเตือนสำหรับคลิปหน้านะครับ